Om Shanti วันนี้วันที่เจ็ดเดือนมิถุนายนปีสองพันยี่สิบสี่เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ลูกนั้นเป็นพี่น้องทางจิตวิญญาณของกันและกันลูกนั้นควรจะมีความรักต่อกันและกันอย่างมากมายจงมาเป็นแม่น้ำคงคาผู้ที่ปริ่มล้นไปด้วยความรักอย่าได้เคยต่อสู้หรือทะเลาะเบาะแว้งกัน คำถามของเมรีในวันนี้ลูกคนไหนที่พ่อทางจิตวิญญาณรักอย่างมากมาย คำตอบข้อที่หนึ่งท่านรักลูกผู้ที่ให้ประโยชน์โลกโดยการทำตามสีหมัด ข้อที่สองผู้ที่ได้มาเป็นดอกไม้และไม่เคยทิ่มตำคนอื่นด้วยน้ำผู้ที่มีชีวิตอยู่กับคนอื่นๆด้วยความรักอย่างมากมายและไม่เคยบึ้งตึงเป็นลูกผู้ที่ได้รับความรักจากพ่อ ผู้ที่มาเป็นผู้ที่สำนึกล่างและต่อสู้ในหมู่ของเขาเองและมาเป็นเหมือนกับน้ำเกลือจะสูญเสียเกียรติของพ่อพวกเขานั้นจะมาเป็นคนผู้ที่ประณามชื่อเสียงของพ่อสาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก จงเป็นแม่น้ำคงคาแห่งความรักที่ปริ่มล้นขอให้มีสายตาของความรักกับทุกๆคนอย่าได้ใช้คำพูดผิดๆจุดที่สองอย่าได้มีความโลภต่อสิ่งใดจงมาเป็นผู้ควงวงจรในการตระหนักรู้ในตัวเองฝึกฝนเพื่อที่ลูกนั้นจะไม่จดจำสิ่งอื่นใดในตอนจบพรของบัพตดาสำหรับเราลูกๆขอให้ลูกนั้นจงเป็นลาดดิชีผู้ที่อยู่ห่างไกลจากแรงดึงดูดของร่างเก่าและโลกเก่าอย่างง่ายดายและก็ตลอดเวลา ลาดลิชีหมายถึงคนผู้ที่ด้านหนึ่ง มีความซาบซึ้งในสิทธิ์ของการบรรลุผลทั้งหมดและอีกด้านหนึ่งมีความซาบซึ้งทางจิตวิญญาณในการมีการวางเฉยอันไม่มีขีดจำกัด ในเวลาปัจจุบันลูกจะต้องเพิ่มการฝึกฝนในทั้งสองสิ่งนี้ การวางเฉยไม่ได้หมายถึงการออกไปทางแต่ในขณะที่มีการบรรลุผลทั้งหมดอย่าได้ให้การดึงดูดที่จำกัดใดๆดึงดูดจิตใจของลูกหรือสติปัญญาของลูกไป ขออย่าได้มีการพึ่งพิงแม้แต่น้อยนิดแม้ในความคิดของลูกนี่คือการรู้ว่าอยู่อย่างเป็นลาดลิชีนั่นก็คือคนผู้ที่มีการวางเฉยอันไม่มีขีดจำกัดนั่นก็หมายถึงการอยู่อย่างเป็นคนผู้ที่ห่างไกลจากแรงดึงดูดของร่างเก่า โลกเก่าทางกายความรู้สึกหยาบหยาบและความอยากต่อความสบายทางวัตถุ ได้อย่างง่ายดายและ ตลอดเวลา คติพจน์ในวันนี้ ให้ใช้ความสะดวกของวิทยาศาสตร์แต่อย่าได้ให้มันเป็นที่ค้ำจุนชีวิตของลูก อัจฉะ โอมชานติ